สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ มีชุดเซตมาแบ่งปันค่ะในชุดสี่ต้นนะคะ วันนี้ก็จะมีมาประมาณเจ็ดหรือแปดชุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปเลยนะคะ ใครชอบชุดไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ให้ไปชุดละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ส่งฟรีให้เลยนะคะ ถ้าปลายทางหนูขอเพิ่มอีกสิบบาทนะคะ เป็นสองร้อยสามสิบใครสนใจก็แจ้งได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันก่อนนะคะ ชุดแรกก็จะมีสี่ต้นนะคะ มีเทพโสธรแผงนะคะ นี่ค่ะ มีแข้งด้วยนะคะ แผงปกติแล้วเทพโสธรมันจะออกสีชมพูแดงนะคะ อันนี้มันแผงนะคะ มีแต่สีขาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกัลยาค่ะกะอ่าเริ่มกัดสีชมพูมาบ้างแล้วนะคะกัลยา อันนี้เป็นโชคล่ำซำนะคะ เห็นไหมคะ มันก็แอบติดด่างมานะคะ แต่ว่ามันติดด่างมาไม่เยอะนะคะ หนูก็เลย เนี่ยค่ะ เรียกว่ามันไม่ด่างนี่กระด่างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้ไปเลยนะคะ ชื่อดีด้วยนะคะ โชคล่ำซำอยู่ในหนึ่งเซตเลย แล้วก็จะมีพญาพันว่างนะคะหนึ่งต้นใบพิ้วๆนะคะ เซตที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเซตที่สองนะคะ เซตที่สองมีท้าวฮิรันพนาศูนย์นะคะ นี่ค่ะก็ป้ายมาบ้างแล้วนะคะ นี่ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเมฆพับนะคะ สีเข้มๆหนึ่งต้นนะคะ เมฆพับนี่ค่ะ นี่แล้วก็จะมีพญาพันวังหนึ่งต้นนะคะพญาพันวัง มีเจ้ากรุงอังวะค่ะหนึ่งต้นนะคะ เซตนี้สวยนะคะ เซตที่สองค่ะ วันนี้มีแต่สวยๆทุกเซตเลยนะคะ ต่อไปเซตที่สามนะคะ เซตที่สามมีบอนเก่าหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น หยดเลือดนางพิมพ์นะคะหนึ่งต้น มีท้าวฮิรันพนาศูนย์นะคะ บางทีหนูเรียกท้าวฮิรันเฉยๆนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชื่อเขายาวจริงๆนะคะ ชื่อเต็มท้าวฮิรันพนาศูนย์นะคะ ป้ายแดงเนี่ยค่ะ สวยมาก แล้วก็มีมัคควาลังสรรค์หนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใบมันเกี่ยวกันนิดนึง นี่ค่ะ อยู่เซตที่สามนะคะ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่มีรัตนพลหนึ่งต้นนะคะ รัตนพล แล้วก็มีสีปาดนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะ เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ อ่า อันนี้มีสีมหาโพธิ์นะคะ แต่ยังไม่ค่อยชมพูนะคะหนึ่งต้น แล้วก็มีอินทรรังสรรค์หนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเปิดเขียวนิดนึงนะคะ นี่เซตที่สี่ค่ะ ต่อไปเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้านี้ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ ใบกลมถ้วยนะคะ สีชมพูหนึ่งต้นนะคะ มีสุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีไก่อัมพันธ์นี่ค่ะ กัดมาบ้างแล้วนะคะหนึ่งต้นมีแข้งนะคะ แล้วก็ชายโชนหนึ่งต้นนะคะ ป้ายมาแล้วค่ะ ต่อไปเซตที่หกนะคะ เซตที่หก มีบอนเก่าหนึ่งต้นนะคะ นี่บอนเก่าหนึ่งต้น แล้วก็จะมี อันนี้เป็นพญาพันวังนะคะหนึ่งต้นเนี่ยค่ะ ใบนี้ก็ใช่นะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นโชคล่ำซำนะคะ นี่ค่ะ มันก็ด่างมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ามันด่างไม่เยอะนะคะ บางอันก็ไม่ด่างหนูเลยตีว่าไม่ด่างไปนะคะหนึ่งต้นโชคล่ำซำนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น หงหยกนะคะหนึ่งต้นค่ะ อันนี้เซตที่หกนะคะ เซตที่หกต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดอันนี้จะมีต้นใหญ่เบิ่มมาเลยต้นหนึ่งนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ แต่ก็มีใบไผ่โคนต้นแล้วก็ลูกๆเขาสวยดีนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะใบไผ่สีแปลกสวยนะคะหนึ่งต้นนะคะ มีสาวโพธารามนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นอินทราลังสรรค์นะคะ มันติดเขียวนิดนึงน่าจะออกแผงไปนะคะเนี่ยค่ะหนึ่งต้นนะคะ ต่อไปอ่ายังไม่หมดนะคะ เซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดนี่ค่ะ อันใบใหญ่มันคุมอยู่ เป็นหงหยกนะคะหนึ่งต้นนะคะ อยู่เซตที่เจ็ดค่ะ มีสาวโพธารามอินทราลังสรรค์หงหยกแล้วก็ลูกไม้ต้นเบิ่มเลยนะคะแล้วก็มีลูกๆเต็มโคนเลยนะคะ คุ้มมากเซตนี้ เซตที่เจ็ดค่ะ เซตสุดท้ายนะคะ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปดมีกัลยา เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะหนึ่งต้น เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะ กัลยา หงหยกนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นโชคล่ำซ้ำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะติดป้ายมาบ้างนะคะ แต่หนูก็ตีว่าไม่ป้ายมันป้ายน้อยนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆเผื่อใครอยากได้นะคะ โชคล่ำซ้ำก็เลยขายไม่ให้แพงนะคะ นี่ อันนี้อินทรารังสรรค์อันนี้น่าจะแพงนะคะ นี่ค่ะ ต้องดูอีกทีนะคะ มันยังไม่ค่อยกัดสีนะคะ อันนี้เซตที่แปดนะคะ วันนี้ก็มีมาทั้งหมดแปดเซตนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม ได้เลยนะคะ หรือทักไลน์มาก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ